พอไปเป็นเปรตนี่แหละมาสิงมาแทรกมนุษย์ก็ได้ ก็เลยมี มนุษย์ที่ถูกผีสิง เป็นร่างทรง เป็นร่าง ทรงก็คือ ตั้งอยู่ให้ผีมาเข้า อันนั้นคือสมัครใจ ที่เรียกว่าร่างทรงนี่จะสมัครใจจะเรียกมา แต่ถ้าว่ามันสิงผีสิงนี่ก็คือ อยู่ๆเป็นพระเป็นชีแล้วมันเข้ามาแทรก ได้นะ มัน มันมีสิทธิ์จะแทรกหมดเลยนะ เดี๋ยวจะว่าเป็นพระแล้วผีไม่สิง ไม่ใช่ สิงเหมือนกัน ทว่าไม่ได้ฝึกสติไว้ให้แก่กล้า หรือว่าเชิญมันมา พระเป็นร่างทรง เสียเอง เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลพระเจ้าเลย ตั้ง เป็นวินัยไว้เลย เป็นธรรมวินัยเลยว่าภิกษุห้ามให้ผีสิง ห้ามภิกษุเป็นร่างทรงนั่นเองห้ามเลยนะ นั่นจะไปเห็นพระที่ไหนนี่ เป็นร่างทรงแล้วก็ ผีเข้า ร่างฤาษีมาสิงมาแฝงเนี่ยผิดหมดนะ ผิดธรรมวินัยนะ พระพุทธเจ้า ห้ามไว้ ห้ามให้เป็นห้ามเชิญ อ้าวแล้วถ้ามันมาเองแล้วได้ไหม โอ้นั่นก็คงได้แล้ว แล้วแต่อานุภาพ ถ้าผีมันแรงจริงๆนี่ ไม่ได้เชิญมันมาเข้ามันมาแทรก แต่มันก็จะเลือกแทรก แน่นอนเลยมันเลือก พระทุศีล คือผิดศีลเรื่องอะไรมา พวกนี้จะแทรก ไม่เกรงใจนั่นเอง ไม่เกรงใจมันแทรกได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าผิดศีลแล้วนี่ ที่เห็นหนักๆเลยนี่ มันไม่ได้มาสิงนะ มันมาหลอกเลย หลอกให้เสียสติวิ่งเตลิดเปิดเปิงเลยนะ หนีเตลิดเปิดเปิงเลยละจีวงจีวรนี่ คว้าไม่ทันเลยนะ วิ่งเป็นชีเปลือยหนีไปเลย อืม ผีไม่ยำเกรง มีเคยเจอเลยล่ะ วัดปะกล้วยนี่แหละ กลางวันนะ เออ ผีมันหลอกเห็นอยู่คนเดียว วิ่ง ผิดศีลเขา ผิดศีล นอนสบงหลุดลุ่ย เหมือนชีเปลือยเข้า โอ้ยมันขับทั้งอย่างนั้นเลยวิ่งไปโดยไม่ได้คว้าจีวรนะไม่ได้คว้าสบงเลย เอาสดๆอย่างนั้นเลยอ่ะ นะเนี่ยเห็นไหม จะปฏิเสธได้ไงบ้าง มนุษย์อยู่ผู้เดียว มีอมนุษย์อีก ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้อ ถ้าใช้ชีวิตแบบไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์นะโอกาสที่จะเจอจะพบกันกับพวกอมนุษย์เหล่านี้ มีมากเลยในวิถีชีวิตเนี่ย โดยรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง โดยรู้ตัวก็อย่างที่บอกกันแหละ มันออกกิริยาอาการทางกายให้เห็นเลย เมื่อถูกสิง กับอีกพวกหนึ่ง ไม่รู้ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ ไปที่ไหนก็ถูกคนจงเกลียดจงชังเหลือเกิน ไอ้พวกนี้มีภาพ มีกายทิพย์อ่ะ มันไปสร้างภาพซ้อนลวง ให้คนอื่นมองเห็นคนคนนั้น เป็นที่น่ารังเกียจ มันทำได้ถึงเพียงนั้นนะ เออชื่อว่าเปรตชื่อว่าผี ไม่เกรงใจเนี่ย ตรงนี้แหละพระพุทธเจ้าถึงบอกอะ อย่าทำชั่วนะอย่าทำบาปนะ ไอ้ไม่ทำชั่วไม่ทำบาปนะ มันไม่ใช่แค่เพียงว่าเราจะได้มีภาพลักษณ์ที่ดีไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ไม่ใช่เพื่อต้องการให้มนุษย์ มาชื่นชมเรา ว่ามีเสน่ห์นะ เออ มันรวมไปถึงพวกนู้นน่ะพวกอมนุษย์นี่แหละ มันจะได้กลั่นแกล้ง เราไม่ได้ เราจะไม่ได้ถูกเกลียดชังจากอมนุษย์ เมื่อมันเกลียดชังขึ้นมานี่เราไม่เห็นมันเราเสียเปรียบเลย ทำไมถึงว่า เราทำอะไรก็ไม่สำเร็จไปค้าขายทางไหนทำไม มันไม่มีคนมาซื้อมาหากับเรา ไม่มาพูดมาคุยมาถามอะไรกับเราเลย มันเลยไปร้านข้างๆหมด ใครมันมาบังหูบังตาเขาไว้ อ่ะขายผักเหมือนกันทำไมมันไปเข้าแต่ผักร้านโน้น คนมาถึงมาจับจับของเราสวยกว่างามกว่า สดกว่า ราคาถูกกว่า ก็ยังไปซื้ออีกร้านหนึ่ง อาจจะมีได้ยินกรณีอย่างนี้ มันเกิดอะไรขึ้น นี่แหละ ฝีมือของอมนุษย์บังตา เอาบังตาทำไมเขามาจับ เขามาดูอ่ะ เออจับถูกแล้ว แต่ไม่เอาอ่ะ มันเนรมิตให้เห็นว่าเป็นของเน่า ของเสีย ของเหี่ยว ให้เห็นเป็นอีกภาพหนึ่งจากความเป็นจริง ที่ว่าสด เออ มันทำได้ถึงเพียงนั้นนะอานุภาพของพวกนี้ ท่านก็เลยบอกโอ้ยงั้นอย่าทำให้พวกนี้เกลียด แล้วทำไมอ่ะจะให้มันรักด้วยวิธีไหนอ่ะ บางพวกก็เลยไหวมันซะเลย นะ เอาผีไปค้าขายด้วยเลย ไหวมันเลย นางกวักลักยมกุมารทอง <laughs> กูไหวมันซะเลย ไม่ใช่ ทำอย่างนั้นก็ยังเป็นยังขายไม่ดีอยู่ดีอ่ะ แสดงว่ามันไม่ได้ผลมันไม่ใช่อย่างนั้น ที่จะทำให้เขารักเนี่ย แกไปใช้ชีวิตที่ดีที่ถูกต้อง สวดมนต์สวดพรพูดจาเพราะๆอย่าพูดคำหยาบวจีกรรมอย่าพูดโกหก อย่าพูดคำเพ้อเจ้อไร้สาระ อย่าพูดคำหยาบคาย กายกรรม แกต้องสุประพฤติสุภาพกิริยาอาการ และของจะขายดี ของขายดีเพราะนั่นแหละ อมนุษย์พวกนี้เห็นกิริยาทางกายของของเธอของพ่อค้าของแม่ค้า แล้วมันรู้นี่ พ่อค้าคนนี้แม่ค้าคนนี้ไปพูดที่ไหนเป็นยังไงเฮ้ยมันชอบพูดโกหก มันชอบพูดเพ้อเจ้อ มันพูดหยาบคาย ก็เลยตามแกล้งไง ตามแกล้ง ถูก เกลียดชัง ไม่เป็นที่รักของอมนุษย์ ชาตินี้เลยไม่สมปรารถนา ไม่สมหวังอะไร เป็นเพราะอะไร นี่พระพุทธเจ้าทราบไหม นี่นะใช้ชีวิตอย่างนี้นะอย่าผิดศีลนะ ภาพของอมนุษย์ไม่ชอบ ไม่ชอบโดยเฉพาะเรื่องใหญ่ๆห้าเรื่องเนี่ย ศีลห้านั่นเอง มันไม่ชอบคนดุร้าย เป็นมนุษย์มันชอบภาพที่มีเมตตา มันชอบภาพที่อ่อนโยน มนุษย์ที่อ่อนโยน เขาจะคอยสงเคราะห์คอยรักษาด้วยซ้ำไป คอยช่วยให้สมปรารถนา เออ คืออย่างนั้นเลย และจะใช้ชีวิตแบบ สมปรารถนาเป็นส่วนมาก ถ้าไม่ผิดไม่ผิดในข้อใหญ่ๆนั้นนะ ตายไปนี่ จะไม่ลงอบายภูมิด้วย นะ